ผู้ตัดพวงดอกไม้ของมารพระพุทธภาสิตเพนูปมังกายะมิมังวิดิตวามรีจิธรรม,มังอภิสัมบุธาโน ο, เชตวานะมารสะปะปุปภกานิอดัดสนังมัจ,จุราชสะคัดเชภิกษุรู้แจ้งกายนี้ว่าเปรียบด้วยฟองน้ำเปรียบด้วยพยับแดดตัดพวงดอกไม้ของมานแล้วพึงถึงสถานที่ที่มัจุราชมองไม่เห็น อธิบายกว่าที่ว่ากายนี้เปรียบคือฟองน้ํานั้นเพราะตั้งอยู่ไม่ได้นานเหมือนฟองน้ําตั้งขึ้นแลแ้วแตกไปโดยเร็วที่ว่าเปรียบด้วยพยับแดดนั้นเพราะเป็นเหมือนมีรูปร่างเหมือนจะจับฉวยได้สําหรับผู้มองจากที่ไกลแต่พอเข้าใกล้ก็ว่างเปล่าคําว่าพวงดอกไม้ของมานั้นหมายถึงวัดตัดในภูมิสามคือกามภูมิรูปภูมิและอรูปภูมิในที่บางแห่งท่านแสดงรูปเสียงกลิ่นรสโพธิภะว่าเป็นพวงดอกไม้ของมาน เพราะคอยลอยคนหลงและติดอยู่เป็นของละไดยากอย่างหนึ่งในโลกข้อว่าสถานที่อันมัจจุราชมองไม่เห็นนั้นคือพระนิพพานบุคคลผู้มองโลกโดยความเป็นสิ่งว่างเปล่าไม่ยึดมั่นถือมั่นในโลกแล้วมัจจุราชย่อมมองไม่เห็นคือไม่ต้องตายอีกสมดังพระพุทธพจน์ที่ตรัสบอกโมคราชมานุว่าสุญญโตโลกังอเวกขสุโมคะราชาสดาสโตอตานุดิทั่งโอหัจจะเอวังมัจจุตตโรสยา เอวังโลกางเอเวกขันตังมจุราชาณัสติความว่าดูก่อนโมคราชเธอจงถอนอัตานุทิฏฐิเสียเป็นผู้มีสติทุกเมื่อมองโลกโดยความเป็นกองว่างเปล่าก็จะสามารถข้ามพม้นมจุราชได้มัจุราชย่อมมองไม่เห็นบุคคลผู้พิจารณาโลกอยู่อย่างนี้อัตานุทิฏฐินั้นคือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนความมีอสมิม,มาณว่าเราเป็นนั่นนั่นเป็นเรา ความมีอาหางการะมังการ,มามการความยึดมั่นในตัวตนอย่างเหนียวแน่นไม่มีแสงสว่างใดๆลอดเข้าไปที่ทรงสอนให้มองโลกโดยความเป็นของว่างเปล่านั้นเพื่อมิให้ติดโลกจมอยู่ในโลกไม่สามารถถอนตนขึ้นจากโลกได้หากประกอบด้วยมิชฉาทิฏฐิอันดิ่งคือนิยตะนิชชาทิฏฐิก็จะกลายเป็นตอในวัตตะไม่อาจบรรลุมรรคผลอะไรได้พระศอนสดาทร,ทรงแสดงเทศนานี้ขณะประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถีทรงปราบพระเถระผู้เจริญ มรีจิกรรมฐานมีเรื่องย่อดอังนี้เรื่องพระเถระผู้เจริญมรีจิกรรมฐานพระเถระรูปหนึ่งเรียนกรรมฐานในสนักพระาศาสดาแล้วคิดว่าจากทำสมณธรรมเข้าไปสู่ป่าแม้เพียงพยายามอยู่เพียงไรก็ไม่อาจให้บรรลุพระอรหันตได้จึงกลับมาสู่สนักข,ของพระาศาสดาด้วยตั้งใจว่าจากให้พระาศาสดาตรัสบอกกรรมฐานให้ยิ่งขึ้นไปเห็นพยับแดดในระหว่างทางจึงเจริญ มรีจิกรรมาฐานคือกรรมาฐานอันมีพยับแดดเป็นอารมณ์ว่าพยับแดดในฤดูร้อนนี้ย่อมปรากฏประดุดมีรูปร่างแก่บุคคลผู้ยืนอยู่ไกลแต่เมื่อเข้าใกลย้ย่อมไม่ปรากฏเลยฉันใดอัธภาพคือร่างกายนี้ก็ฉันนั้นเพราะเกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปดังนี้เป็นต้นเดินมาเมื่อยล้าจึงหยุดพักอาบน้ำในแม่น้ำอัญจิรวดีนั่งที่ริมไม้ริมฝั่งแม่น้ำอันมีกระแสเชี่ยวแห่งหนึ่ง เห็นฟองน้ําใหญ่ตั้งขึ้นโดยแรงกระทบกันแล้วแตกไปท่านได้ถือเอาสิ่งนั้นเป็นอารมณ์แล้วเปรียบเทียบกับอัตภาพว่าแม้อัตภาพนี้ก็เหมือนกันเพราะเกิดขึ้นแล้วก็แตกไปพระศารสดาประทับอยู่ที่พระอันทกุฎีท่านแหลทอดพระเนตรเห็นพระเถระนั้นจึงตรัสว่าถูกแล้วภิกษุเธอคิดถูกแล้วอัตภาพนี้เหมือนฟองน้ําและเหมือนพยับแดดเพราะเกิดขึ้นแล้วดับไปดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า เทนูะมังกายามิมังวิดิตวาเป็นอาทิมีในดังอธิบายมาแล้วแต่เบื้องต้น